มาแล้วครับ ตัวนี้เจ็บแล้วจบ นี่ครับ ตัวนี้เป็นเรียวโอบิ Powerful นะครับ เบอร์ 5 ครับ ให้ดูสภาพภายนอกกัน ก่อนนะครับ นี่หนึ่งจุดนะครับ ตรงนี้ ป้าย แบบนี้ Powerful เบอร์ 5 ไม่มีนะครับ ไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่ปัญหาสำหรับการใช้งานนะครับ มาดู ตะปูนะครับไร้ริ้วรอย ตัวนี้เป็นตัวใหญ่ๆเลยครับนะคนไหนที่เจ็บใจ กับการ ที่ถูก ปลา ดึงสะลอกพัง หรือว่าเอาปลาไม่ขึ้น เจ็บใจหันมาตัวนี้เลยครับ อันนี้เป็นรอยจาระบีนะเป็นคราบกาวนะเดี๋ยวผมเช็ดให้ คราบกาวเฉยๆนะครับ ยังไม่ได้เช็ดเลยเอาขึ้นมาก็เอามาโพสเลย นี่ครับ ดูหน้ารอก ดีดดังเพลี้ยเพลี้ยเลยครับหน้ารอก นี่ ผมไม่ได้ดันนะนี่ ฟังเสียง อ๋อเสียงเบาไปนิดนึงเดี๋ยวดูก่อนข้างในเป็นอะไร โอ้ตัวนี้ฝาเป็นเหล็กนะครับ เป็นแกนใหญ่2ชั้นมหึมา <laughs> อ๋อเสียงเป็นแบบนี้ครับ โดนจาระบีก็เลยไม่ค่อยมีเสียงเท่าไหร่ เดี๋ยวไม่มีปัญหา เดี๋ยวจัดการให้ เช็ดจาระบีออกให้ นี่ครับเสียง มันก็เช็ดจาระบีแล้วก็ดัดกิ๊กเสียงธรรมดานะครับ เป็นเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้อีกทีนึง มายังไงก็โพสเลยครับ เบรก เบรกหนักอยู่นะครับ ตรงฝาเบรกเขาจะเป็นล็อกด้วยนะครับ การคายบิดเป็นกิ๊กกิ๊กเอานะครับนี่ มันจะบิดไปทีละกิ๊กนะครับนี่ กิ๊ก มันจะมีกิ๊กครับ มันจะเป็นล็อกของมันนะครับ ฝาเบรก ถุง พลาสติกที่เคลือบยังไม่ได้เอาออกทั้งป้ายเลยนะครับ นะครับ ตัวพลาสติกนี่ยังไม่ได้แกะออกเลยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ มาดูหมุน นี่ครับหมุน ผมถือให้ถนัดถนัดดีกว่า หมุนให้ดูครับ นี่ หมุนให้ดู ครับ ไม่มีเสียงเลยนะครับ หมุน ครับ เปิดหน้ารอกอยู่นะครับ เปิดกันกลับ นี่ก็จะมีเสียงวินเทจ เป็นปกติของรอกญี่ปุ่นอยู่แล้วครับ ใหญ่ บิ๊กบึ้มบิ๊กบึ้มเลยครับผม สภาพโดยรวมโอเคนะครับ บอกได้คำเดียวถ้าอยากเจ็บแล้วไม่อยากจุกมาครับ เจ็บแล้วจบครับ วันนี้เรามารีวิวกันในป่านะครับ <laughs> ครับสภาพ นี่ครับ น็อบ ก็ยังหมุนลื่นๆนะครับ เดี๋ยวหยอดน้ำมันให้ ดูพับแขน พับแขนได้นะครับ นี่ครับพับแขน ครับตัวนี้ปรับเปลี่ยนเป็นซ้ายแกนซ้ายขวาได้นะครับ แขนหมุน ครับ ครับนานาที่ชอบตกปลาตัวใหญ่ๆนะครับ รับตัวนี้ไป ไม่ผิดหวังครับ สภาพ นี่ครับ เดี๋ยวผมเช็ดทำความสะอาดให้อีกทีครับ สภาพ ตามนี้เลยครับ ให้ดูกัน นี่ปึ๊บ ครับ Made in Japan ครับ ตามนี้ครับ เจ็บจบครับ